สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาไปเที่ยวที่ บ่อน้ำพุร้อนพระร่วงที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ซึ่ง บ่อน้ำพุร้อนแห่งนี้ก็ ตั้งอยู่ที่ตำบลลานดอกไม้นะครับ อยู่ในเขตของอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ห่างจากตัวเมืองก็ประมาณ สิบสาม กิโล นี่ก็จะเป็นทางเข้านะครับ ที่เราจะเดินเข้าไป ยังบริเวณด้านในนะครับ ก่อนเราเดินเข้ามาจะมีศาลพระร่วงอยู่นะครับ เรายังไม่ไปไหว้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยขากลับ ทางตรงนี้ก็จะเป็นทางที่เราจะเดินเข้าไปด้านในบริเวณที่เป็นบ่อน้ำพุร้อนนะครับ ก็จะเป็นทางเดินก็จะมีร่มให้เราได้เดินไม่ร้อนนะครับ เป็นทางเดิน เข้าไป ก็ยาวพอสมควรนะครับ เข้ามาก็จะเป็นลานโล่งๆด้านหน้านะครับ เดี๋ยวก็จะไปดู ว่าบ่อน้ำพุร้อนอยู่ทาง ทางไหนนะครับ ก็จะมีป้ายบอกอยู่ นี่ก็เข้ามาปั๊บก็จะเห็นทางโล่งๆก็ การจัดบริเวณก็ การดูแลสวยงามนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นป้ายบอกนะครับว่าจุดไหนอยู่ตรงไหนนะครับ ก็จะมีอนุสาวรีย์พระร่วง บ่อแช่เท้าบ่อที่หนึ่งบ่อแช่เท้าบ่อที่สองนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปที่บ่อแช่เท้าบ่อที่หนึ่งครับ จะจะผ่านตรงอนุสาวรีย์พระร่วงนี้ไปก่อนนะ บ่อแช่เท้าบ่อที่หนึ่งน่าจะอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะครับ ตามทิศทางที่ลูกศรบอกมา วันนี้ผู้คนไม่เยอะนะครับ ก็บรรยากาศก็เงียบๆนะครับ บรรยากาศก็จะร้อนหน่อย เพราะผมมาช่วง เดือนมีนาคมช่วงปลายๆเดือนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบ่อแช่เท้าบ่อที่หนึ่งก็จะบอกตำแหน่งไว้ ส่วนบ่อน้ำพุร้อนน่าจะอยู่ด้านขวามือนะครับ ที่เขาบอกไว้นะครับ เหมือนเขาจะสูบน้ำมานะ นี่ครับ มีนี่ก็จะเป็นข้อปฏิบัติในการ แช่เท้านะครับ มีข้อปฏิบัติแล้วข้อข้อข้อห้าม เขาบอกว่าจะแช่นานเกิน ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับ ให้อยู่ประมาณนี้ นี่ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบเนาะ เราก็จะมีร่มกลางให้สำหรับใครที่จะมานั่งแช่เท้านะครับ น้ำในบ่อแช่เท้าจุดที่หนึ่งนี้ น้ำใสมากนะครับ ผมไม่รู้ว่าเขาดูดมาจากตรงไหนเนาะ เนี่ยใสมาก ใส ใสแล้วก็ไม่มีกลิ่นกำมะถันนะครับ เคยไปเที่ยวบ่อน้ำพุร้อนบางบางแห่งจะมีกลิ่นกำมะถันเนาะ สำหรับบ่อน้ำพุร้อนตรงนี้ข้อมูลทางธรณีวิทยานะครับเขาบอกว่าเป็นบ่อน้ำพุร้อน ที่กระทรวงสาธารณสุขจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ได้ทำการตรวจวิเคราะห์แล้วปรากฏว่าไม่มีสารปนเปื้อนนะครับ แล้วก็ไม่มีเชื้อโรคที่เป็นอันตรายนะครับ ต่อร่างกายมนุษย์ แล้วก็คือจุดเด่นก็คือเป็นบ่อ บ่อน้ำพุร้อนที่ไม่มีกลิ่นกำมะถันเลยนะครับ จะเห็นว่าน้ำจะใสมากนะครับ ใสมากเลยนะครับ อุณหภูมิของน้ำนะครับ ออยู่ประมาณที่ สี่สิบห้า ถึง หกสิบ องศาเซลเซียสนะครับ ลองเอาเท้าจุ่มแล้ว เอาแช่ไม่ได้หรอกครับ เพราะร้อนมากๆครับ สี่สิบห้าถึงหกสิบ องศา นี่ผมลองแช่ดูแล้ว ก็คือแช่เฉยๆไม่ได้ต้องแกว่งไปแกว่งมานะครับ เพราะมันร้อนมาก ร้อนนะครับ ร้อนเท้ามาก ที่เขาบอกว่าอย่าแช่เกิน ยี่สิบ นาที คงไม่มีใครกล้าแช่เกินขนาดนั้น เพราะน้ำร้อนมากเลยครับ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะครับ ของบ่อน้ำพุร้อนตรงนี้ก็คือ เอ่อ สามารถดื่มได้อย่างปลอดภัยนะครับ โดยที่แร่ธาตุที่อยู่ในน้ำเนี่ยก็จะประกอบด้วย สารแคลเซียมนะครับ เหล็ก แล้วก็แมงกานีส ฟลูออไรด์โซเดียม ไบคาร์บอเนต ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ ซัลเฟต และก็ไนเตรตนะครับ ก็ปริมาณนั้นข้อมูลไม่ได้ระบุไว้นะครับ แต่บอกเขาบอกว่าในน้ำแห่งนี้เอาไปทดสอบแร่ธาตุแล้วพบธาตุเหล่านี้ที่ที่กล่าวไว้นะครับ เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศรอบๆบ่อแช่เท้าแห่งที่หนึ่งนะครับ ในจุดนี้เนาะ ก็ก็บ่อที่เขาทำก็ไม่ไม่ได้กว้างมากนักนะครับ ก็แต่นั่งได้ประมาณ สิบถึงยี่สิบ คนนะครับ ก็แช่แช่ไปนี่ก็ต้องคอยขยับเท้านะเพราะจะร้อนพอสมควรนะครับ แต่น้ำเนี่ยก็จะใสมากๆ แล้วก็ไม่มีกลิ่นกำมะถันเลยนะ ถ้านั่งแบบชิวๆขยับไปเรื่อยๆก็ได้บรรยากาศไปอีกแบบนะครับ ก็แนะนำให้มานะในฤดูหนาวเนาะน่าจะดีนะครับ เพราะอากาศจะได้อุ่นๆ แต่นี้ร้อนนะ ด้านนี้ก็จะเป็นบรรยากาศโดยรอบนะครับ บริเวณตรงหน้าโน้นจะเป็นสระน้ำธรรมดานะครับ สระน้ำจืดน้ำเย็นธรรมดานี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อบ่อแช่เท้าบ่อที่หนึ่ง เป็นบ่อน้ำพุร้อนที่มันเขาจะดูดมาจากบ่อน้ำพุร้อนนะครับ ที่เป็นจุดกำเนิด นี่ก็จะเป็นบรรยากาศบริเวณโดยรอบบ่อแช่เท้า คือคือเขาดูดดูดน้ำมาจากบ่อน้ำพุร้อนนะครับ ที่เป็นต้นกำเนิด มามาทำตรงนี้เป็นบ่อแช่เท้านะครับ ก็ตรงนี้เป็นเขาว่าเป็นจุดที่หนึ่ง ก็มีจุดหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวจะเราจะเดินไปดูนะครับ ตอนนี้ชมบรรยากาศโดยรอบบริเวณบ่อแช่เท้าตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูบ่อแช่เท้าบ่อที่สองเนาะ แล้วก็ บริเวณที่เป็น บ่อน้ำพุร้อนนะครับ ที่เรียกว่าบ่อน้ำพุร้อนพระร่วงนะครับ ตามตำนานนะครับของบ่อน้ำพุร้อนพระร่วงก็คือบริเวณตรงนี้นะครับ เดิมก็จะเป็นลักษณะ ที่เป็นลุ่มน้ำที่มีน้ำขังนะ เป็นป่าโปร่งล้อมรอบแล้วสลับด้วยเนินเตี้ยๆนะครับ แล้วก็มีพวกหินอะไรโผล่ขึ้นมานะครับ แล้วครั้งหนึ่งอ่ะสมเด็จพระร่วงนะครับ ได้เสด็จประพาสป่านะครับ มาล่าสัตว์ณบริเวณตรงนี้นะครับท่านได้ทรงเห็นไก่ป่าตัวหนึ่งที่มีลักษณะสวยงามนะครับ อ่าตรงนี้ก็จะเป็นบ่อ อ่ากำเนิดน้ำพุร้อนนะครับ บ่อตรงนี้นะ นี่ก็จะเป็นบ่อกำเนิดนะครับ รู้สึกว่าน้ำจะผมก็ไม่ได้กล้าเอามือจุ่มลงไปเนาะ เป็นเป็นบ่อกำเนิดนะครับ ครับค่ะท่านได้เห็นไก่ป่าที่มีลักษณะอ่าสวยงามและมีเสียงขันไพเราะมากนะครับ จึงทรงให้นายพรานที่ตามเสด็จไปต่อไก่ป่าตัวนั้นมา ปรากฏว่าในนายพรานก็ต่อไก่ป่ามาได้แต่มีไก่ตัวอื่นๆนะครับ ติดมาด้วยเป็นจำนวนมาก แต่ในขณะเดียวกันก็ ไม่สามารถล่าสัตว์อื่นๆได้เลยนะครับ ได้แต่ไก่มา วันนั้นท่านจึงให้ นายพรานและทหารนะครับนำไก่ป่าตัวอื่นๆที่ไม่ใช่กะไม่ใช่ไก่ป่าที่ท่านโปรดปรานนะครับ เอาไปทำเป็นอาหาร แต่บริเวณที่ ที่ตรงนี้นะครับ ในแต่ก่อนไม่มีบ้านเรือนราษฎรเนาะ แล้วก็ไม่มีไฟที่จะใช้ทำอาหารนะครับ พูดง่ายๆก็คือ ภาษาบ้านเราก็คือใช้ถอนขนไก่แหละนะครับ จึงได้สาบนะครับสาบบึงครับให้ให้ให้มีความร้อนขึ้นมา เพื่อเอาไปถอนขนไก่ปรุงอาหารนี่แหละ ตามตำนานเล่ามาอย่างนั้นนะครับ เขาจึงเรียกบริเวณบึงตรงนี้ว่าบึงพระร่วงสาบนะครับ แล้วก็ขณะเดียวกันนะครับ พอสาบน้ำให้ร้อนแล้ว ก็ไม่มีน้ำ น้ำที่เย็นเนาะจึงสาบไปบึงให้เป็นบ่อน้ำเย็นนะครับ บริเวณนี้จึงมีทั้ง บึงที่เป็นด้านด้านซ้ายนะครับ ก็จะเป็นบึงที่เป็นบึงน้ำเย็น แล้วก็ที่เป็นที่ มีทั้งบึงน้ำร้อนนะครับ หรือที่เรียกต่อๆกันมาว่า บึงพระร่วงสาบนะครับ ที่เป็นบ่อน้ำร้อนเนี่ยนะครับ ก็เป็นตำนานนะครับที่กล่าวต่อๆกันมานะครับ ซึ่งน้ำที่ พระร่วงสาบเนี่ยก็จะมี ความเชื่อนะครับ ก็จะมีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ ใครได้อาบนะครับ จะเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองนะ ในบริเวณตรงนี้นะครับ อันนี้ด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะของเรือนพักรับรองนะครับ ผมคงไม่เดินไปละ ลูกศรเขาก็บอกว่าไปบ่อแช่เท้าบ่อที่สองเนาะ แต่คงไม่เดินไปแล้วนะครับ เพราะเป็นบริเวณที่พัก แล้วก็จะเดินกลับนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเดินกลับแล้วนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นบริเวณโดยรอบอ่าที่เป็น อ่าบริเวณบ่อน้ำพุร้อนพระร่วงนะครับ ความเชื่อก็คือบ่อน้ำพุร้อนก็คือน้ำร้อนนี่แหละครับ เป็นที่เราไปแช่เท้าเมื่อสักครู่นะครับ ว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ใครได้ ไปอาบนะครับ ก็จะเป็นสิริมงคลแก่ตัวเอง ก็เชิญชวนนะครับ ท่านที่เดินทางผ่านไปผ่านมาบริเวณจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ห่างจากตัวเมือง สิบสาม กิโลนะครับ มา แวะมาเที่ยวชมมาแช่เท้ามาอาบน้ำ มา บ่อน้ำพุร้อนพระร่วงนะครับ ที่แห่งนี้ได้ ตรงนี้ก็จะเป็น ลักษณะของอนุสาวรีย์พระร่วงนะครับ เดี๋ยวก็จะเดินเข้าไปนะครับ ตอนแรกเดินเข้ามาไม่ได้ดูประวัตินะครับ ก็ไม่ทราบว่าเอ๊ะทำไมมีไก่ ตามตำนานก็ท่านเสด็จมาประพาสป่านะครับ ก็ได้เห็นไก่ได้มีความโปรดปรานนะครับ ไก่ที่มีความสวยงามเสียงขันไพเราะนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นขอมดำดินนะครับ ถ้ากล่าวถึงพระร่วงก็มักจะ ปั้นรูปขอมดำดินขึ้นมานะครับ ก็ไม่แน่ใจว่า มีอนุสาวรีย์แล้วเกี่ยวข้องกับ ขอมดำดินอย่างไร หรือว่า คือตามตำนานถ้าเราอ่านในหนังสือเรียนนะครับ ขอมดำดินนี่ก็จะมาเหมือน จะมาปลงพระชนนะครับ พระร่วงแต่ท่านบวชเป็นพระอยู่นะครับ กวาดลานวัดอยู่ แล้วขอมก็โผล่ขึ้นมาบริเวณ จากดิน ใกล้ๆกับที่ท่านกวาด ลานอยู่นะครับ แล้วก็มาถามหาพระร่วงว่าพระร่วงอยู่ตรงไหนนะครับ เพิ่งขอมไม่ไม่รู้ว่าพระร่วงหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ พระร่วงบอกว่าให้รออยู่ตรงนี้ก่อน นะครับ พูดแค่นั้นก็ ขอมคนนั้นนะครับ ก็กลายเป็นหิน ก็จะเป็นรูปปั้นครึ่งตัว ก็จะเป็นกุศโลบายนะครับ ว่าพวกสายลับสายสืบที่จะมา ปลงพระชนพระร่วงเนี่ยนะครับ มาแล้วก็ ทำงานไม่สำเร็จเนาะ เนื่องจากพระร่วงมีวาจาสิทธิ์นะครับ อันนี้ก็ เวลาเราไปที่ไหนถ้าเห็นอนุสาวรีย์พระร่วงมักจะมีขอมดำดินโผล่ขึ้นมาครึ่งตัวนะครับ ในหนังสือเรียนที่เราเคยเรียนเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นศาลพระร่วงเจ้านะครับ ผมก็จะไป กราบ ศาลก่อนนะครับ ไหนๆก็ได้มาเที่ยว บริเวณเมืองกำแพงเพชรแล้วนะครับ มีโอกาสอันดีที่ได้มากราบนมัสการ แล้วก็ขอพรตรงนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันด้วยบรรยากาศ ที่ศาลพระร่วงเจ้าตรงนี้เลยนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ